พี่อ้วนเจอพี่อ้วน เอาติมลง ลายต่อไป ติมเราสุดยอดเลยเหมียวเหมียวต้อนรับครับผม เสียงเสียงเสียงโอ้ วันนี้ติมโดนแน่เลย ขอบคุณพี่เกกับพี่อะไรเลยผมจำชื่อไม่ได้นะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูครับผมนี่กระป๋องฉีดน้ำติมครับ ใครทำผิด
See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พบกับช่องแมวยิ้ม channel เหมือนเคยครับวันนี้ติมเตรียมตัวจะไปไหนลูกฮะ อุ้ยพ่อไม่ใช่ติมนะติมไม่ได้ไปไหนนะแต่ติมลงตะกร้าเองพ่อนู่ตังลงไปนี่ตังครับวันนี้ตังต้องไปฉีดวัคซีนครับเลื่อนมาหลายวันแล้วไปฉีดกระตุ้นนะครับผมไปฉีดกระตุ้นนะตังน้อยอ่ะ แต่ติมบอกว่าติมขอนอนในตะกร้าก่อนครับ ติมนอนไหมครับโอ้พ่อผมนอนตะกร้าก่อนนะ ตะกร้านอนสบายตะกร้านี่ของใครเอ่ยฮะของติมมาก่อนของติมครับพ่อติมนอนตะกร้ามาก่อน ฮะเดี๋ยวเวลาติมถึงเวลาติมก็ต้องไปฉีดเหมือนกันติมครบยังวัคซีนครบยังติมลูกฮะ เดี๋ยวติมครบแล้วก็ต้องไปฉีดเดี๋ยว ต้องไปฉีดก่อนต่างๆวันนี้ นี่กำลังกินกันอยู่เลยครับผมกำลังกินอยู่ เงียบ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 นะเงียบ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  เดี๋ยววันนี้จะแวะไปซื้อกระป๋องฉีดน้ำฉีดตูดติมด้วยติมดื้อเดี๋ยวไปซื้อมาฉีดดูว่าจะได้ผลไหมนะ เดี๋ยวเวลา20ซื้อกระป๋องน้ำฉีดนะไม่เหนื่อย จะได้ผลเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องได้ผลแน่ๆเลย ติมไม่ออกหรอกนะ วันนี้ตังก็ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับผมเข็มกระตุ้นครับ ก็เตรียมตัวจะลงตะกร้าแล้วนี่ ตังลงแล้วลูกติมพร้อมจะไปแล้ว ติมจะไปด้วยลูกนะ ออกได้แล้วมั้งเดี๋ยวตังลงแล้วเนี่ยเฮ้ยออกได้แล้วขึ้นเร็ว ขึ้น ไม่ออกอีกไม่ออกอีกตีตูดเลยไม่ออกตีตูดเลย ออกเร็วออกเร็ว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 ไปไปไป ตังมา
ไอ้ใบนึงอ่ะ
ตังมาเร็วโห <laughs> ลงพร้อมกันทั้งสองเลย พอปิดแล้วนะลูกนะ อัตเตอร์เอหางหางหางปิดแล้ว เรียบร้อย เตรียมตัวไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ถือตะกร้าออกไป ไปเอาติมติมติม ติมดูติมทำดูติมทำติมย้ายกำลังใจต่างๆใช่ไหม นี่ติมติมจะไปด้วยติมบอกติมไปด้วยครับพ่อ ติมไปด้วย ไปเราพาตั๋งตั๋งไปฉีดยาติมไปด้วย ติมไปด้วยครับติมไปด้วยลงติมลงไปแค่นี้พอติมอ่ะ ติมลงเร็ว ลงลูกลงเดี๋ยวไม่ลงอีกไม่ลงอีก เงาเงาไม่ลงไปด้วย ไปด้วยลูกอ่ะโอ้เดี๋ยวถึงเวลาได้ไปอยู่เลียวไปฉีดยาลงเร็ว อ้าวอยู่ใกล้กันอีกแล้วสองตัว นั่นติมดูติมครับดูติม ไป ชื่อ เจอน้อง นี่มาถึงแล้วครับ ตั๋งเตรียมตัวแล้วตั๋งเตรียมตัวแล้วไป เดี๋ยวไป มาเลยโอ้ยมี เหมียวเหมียวต้อนรับครับผม เสียงโอ้ ครับผมครับ นี่ตั๋งมาถึงแล้วตั๋งไปไหนลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว ตั๋งมันโตเป็นหนุ่มแล้ว นี่มีสมาชิกมาต้อนรับครับเพื่อนๆนี่ดูแมวเหมียวเหมียวเหมียวจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยลูกโอ้โห เจ้าสีเปอะสีเปอะครับ ฉีดเสร็จแล้วครับผมตั๋งตั๋งกลับบ้านแล้วครับไปครับ เปิดประตูกลับบ้านกันครับผม นี่ ตั๋งน้อย ครับผม เย้เสร็จแล้วไหนเจ็บไหม เปิดดูหน้าตาหน่อย เจ็บไหมตั๋งนี่ครับตั๋งไม่เจ็บครับผมนิ่งมากเลย ปิดไปเรากลับบ้านกันครับผมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ วันนี้ติมโดนแน่เลย ขอบคุณพี่เกกับพี่อะไรเลยผมจำชื่อไม่ได้นะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูครับผมนี่กระป๋องฉีดน้ำติมครับ ใครทำผิดโดนฉีดน้ำตูดแน่เลยครับผมแล้วก็ตั๋งเราก็ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับฉีดมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับผม นี่ครับตั๋งไปฉีดมาแล้วนะครับผม แล้วก็ต้นเดือน10 มกราครับผมก็ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าด้วยครับผม นี่ครับตั๋งน้อยเราเอกสัตวแพทย์นะครับตีไม้ครับ เฮ้ยตั๋งเป็นยังไงบ้างมาฮะอาการเป็นยังไงบ้างบอกมาสิ ตั๋งโดนฉีดยาตีไม้กำลังใจแล้วครับผม นี่เอ้าเปิดตั๋งออกมา อ้าวติมลงไป ติมลงไปเลยลงไปเลยติมขายลายต่อไปลงไป ลงไปเร็วๆลายต่อไปลงไปเลย ลงไปติมลงเร็ว นั่นเจอพี่อ้วนเจอพี่อ้วน อ้าวติมลง ลายต่อไป ติมเราสุดยอดเลยนะครับผมโน่กับพี่อ้วนรักกันอีกแล้วครับวันนี้รักกันอีกแล้วเมื่อคืนยังทะเลาะกันอยู่เลย รักกันทะเลาะกันรักกันทะเลาะกันเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะอ้วนบอกไม่มีอะไรละพ่อหนูโวยวายไปอย่างนั้นแหละ <laughs> นั่นเห็นนะ โอ้โห ติมจะไปไหนเนี่ย ติม ติมไปไหนลูกอะ ติมบอกพ่อที่ติมจะไปไหน ติมจะไปฉีดยาลูกนะยังไม่ถึงเวลาติมยังไม่ถึงเวลาครับ พี่พ่อนอนในนี้เลยอ่ะลูกอ่ะเห็นไหมน้องชอบนอนในตะกร้าไข่ติมเราครับผมนี่เดี๋ยวได้ฉีดยาเดี๋ยวแม่ใส่น้ำมาในขวด2ขวดเลยเวลาติมแกล้งใครโดนฉีดใครแกล้งกันโดนฉีดแน่เลยอันนี้ ไปซื้อมาแล้วครับขอบคุณเพื่อนนะครับวันนี้น้องต่างๆน้องปลอดภัยดีครับฉีดวัคซีนแล้วครับผมเข็มกระตุ้นนะ นี่คุณลาต้าก็ฉีดมาแล้วปีหน้าเลยนะตาเนาะตาปีหน้าพ่อตาปีหน้าตาปีนี้ตาไม่ฉีดแล้ว ลาก่อนครับสวัสดีครับผม